สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ขอสวัสดีวันปีใหม่ไทยเลยนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ก่อนเลยนะคะ ปีนี้ขอให้ทุกคนเล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนาน และก็เดินทางปลอดภัยทุกคนเลยนะคะ วันนี้แน่นอนนะคะครูฝ้ายก็เตรียมพร้อมสำหรับไปเล่นน้ำเต็มที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะหมวก มีแว่นฟรุ้งฟริ้งเราด้วยนะคะ นี่ พร้อมนะคะ และก็ที่สำคัญเลยที่ผู้หญิงอย่างเราจะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเมคอัพเลิศๆนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าสาวๆเนี่ยมีไอเทมติดอยู่กับมืออยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นก็มาแต่งตามครูฝ้ายได้เลยนะคะ บอกเลยว่าแต่งแบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถแต่งตามได้ง่ายๆ สวยๆ ปังๆนะคะ ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะ
Okay.
ถ้าใครพร้อมแล้วก็แต่งตามครูฝ้ายเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ทาครีมบำรุงนะคะ กันแดดรองพื้นแล้วก็แป้งพับเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้น เอฟ ซี ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ตอนนี้หน้าครูฝ้ายยังไม่ได้แต่งนะ เออโอเคนะคะ ขั้นตอนแรกเนาะครูฝ้ายจะชอบเขียนคิ้วก่อนนะคะ ฉะนั้นเราก็จะมาเริ่มกันที่คิ้วเนาะ
Okay.
อยากจะบอกว่านี่คือดินสอเขียนคิ้วของครูฝ้ายนะ <laughs> ถ้าได้ เขียนดีมาก นี่ของ Intuit นะคะ ไปไปหาซื้อแล้วว่ามันไม่มีแล้วแบบเนี้ย อืม น่าเสียดายมากเลยนะคะ คิ้วเราก็ไม่ได้กันนะคะ ไม่ได้เอาที่กันคิ้วมาด้วย เราจะเขียนคิ้วก่อนเลยนะคะ เราก็จะเขียนโครงคิ้วก่อน ตรงบริเวณหัวคิ้วนี่ก็เกลี่ยๆหน่อยนะคะ ครูฝ้ายจะแต่งหน้าไม่ค่อย พูดง่ายๆไม่ค่อยมีหลักการเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราแต่งตามสไตล์ที่เราว่าเราถนัดอะไรเงี้ย เออ ต่อกันที่ข้างที่สองนะคะ วันนี้คิ้วก็จะออกหนาๆหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้กันคิ้วมา เวลาเราเขียนคิ้วนะคะ ไม่ต้องไปซีมากนะว่ามันแบบ อุ๊ย มันไม่เท่ากันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย คิ้วคนเราไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าอย่าให้มันดูแบบแตกต่างกันมาก
Okay.
อ่ะ อย่างตัวนี้ที่ดูดูอยู่คือ ข้างนี้จะ ตรงนี้จะหนากว่า แต่ก็โอเคแล้วนะคะ เพิ่มความคงทนและทำให้สีมันอ่อนลงนิดนึงนะคะ เราก็จะมัสคาร่าให้คิ้ว มัสคาร่าคิ้วก็จะเป็นสีน้ำตาล ที่อ่อนขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะทำให้สีคิ้วเรามันอ่อนลง สีคิ้วนี่ก็แล้วแต่สีผมของแต่ละคนนะคะ ถ้าผมเราสีดำหรือน้ำตาลเข้มอ่ะ เราก็ต้องคิ้วเราก็ออกเป็นโทนเข้มๆได้นะคะ แต่ถ้าผมใครที่มีความเป็นน้ำตาลอ่อนก็อาจจะต้องเอา อ่า คิ้วที่แบบสีน้ำตาลอ่อนขึ้นน้ำตาลแดงอะไรเงี้ยได้นะคะ เราชอบลายดั้งนะคะ เพลงน่าเต้นมาก ไปเรารีบแต่งหน้าต่อนะคะ อันนี้ก็ใช้ดีมากนะคะ ดู อันนี้ซื้อมาจากร้านอะไรไม่รู้ ร้านนี้ ไม่ใช่ไดโซะนะ อีกนึงอะ ตรงนี้นะคะ น้ำตาลอ่อนๆ แล้วก็มาไล่ดั้ง นะคะ รู้สึกว่าได้ฟีลแต่งหน้าไปเล่นน้ำสงกรานต์มากเลยนะคะ ตอนนี้มีซาวให้ด้วยนะคะ เต้นไปด้วย ไม่มีหลักการใดทั้งนั้นนะคะ รู้สึกว่าเออเราไลท์ตรงนี้ให้สีมันเข้มเพื่อที่จะให้ตรงนี้มันดูขาวแล้วมันก็จะโด่งขึ้นมาเองเออ แค่นี้ แต่งหน้าต่อนะคะ วันนี้อายแชโดว์เราขอมาแบบ สีที่เราจะใช้ก็สีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย น้ำตาลส้มๆนะคะ เรามีสีอะไรเราก็เอามาทาได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเหมือนแบบ คนที่เขาสอนเราแต่งหน้านะ บางทีครูฝ้ายก็ก็ดูเรื่อยๆนะคะ เวลาที่แบบเห็นใครเขามาสอนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่เราน่ะเป็นคนชอบง่ายๆไง เราก็ทาสีเดียวนะคะ ครูฝ้ายชอบทาตาสีเดียว เพราะว่าเราต้องการลุคแบบเบาๆ แล้วก็ เป็นธรรมชาตินะคะ ทาสองชั้น มันจะดูแบบ ดูตั้งใจไป แล้วก็ขอแบบ สีเดียวเบาๆพอนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลออกส้ม เห็นไหมได้แล้ว ต่อไปนะคะ เราจะมาแก้ม เราไม่มีหลักการทั้งนั้นนะ เราอยากทาอะไรก่อนเราก็ทาไปเลย สีแก้มก็จะเป็นสีพีชนะคะ เป็นสีพีช ลองแตะเบาๆก่อนแล้วก็ ลงบริเวณโหนกก่อน เราชอบทาลงมาอย่างนี้ด้วย มันเหมือนแบบเป็นการ contour นะคะ เพราะหน้าเราพื้นที่เยอะมากนะคะ หน้าครูฝ้ายจะออกเป็นแบบหน้ากลมๆนิดนึง แล้วก็ทาไปเลยนะคะ ใครชอบอ่อนชอบเข้มแค่ไหนก็ ทาได้เลยนะคะ ทาคางมาได้นิดนึง ปัดจมูกด้วยตรงนี้นิดนึง จนกว่าเราจะพอใจนะคะ ตอนนี้เราก็พอใจกับสีแก้มแล้วเราเราแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมา ต่อที่ปากนะคะ ซึ่งปากวันนี้ครูฝ้ายจะใช้ออกเป็นโทนสีส้มแดงๆนะคะ ของ Q Place นะคะ ตัวนี้ตัวนี้ นะคะ ทุกคนชอบสีอะไรก็สามารถทาได้นะคะ แต่วันนี้คือครูฝ้ายจะแต่งออกโทนส้มๆ แล้วปากก็ต้องส้มด้วยเนาะ หืม สี สีสวยนะ เพิ่มความวิงวิงให้ขนตานะคะ เราจะมา ปัดขนตากัน ครูฝ้ายขนตาไม่งอนนะ ก็เลยต้องได้ดัดก่อนนะคะ ใครที่ขนตางอนก็จัดเลยนะคะ ปัดได้เลย ตอนนี้เดี๋ยวทุกคนไม่เห็น ตอนนี้ขนตางอนแล้วนะคะ ขนตางอน แล้วใครจะง้อเนี่ย ขนตากันเถอะ อันนี้ใช้ของ Maybelline New York นะคะ ตัวนี้เขาจะไม่เน้น หนานะ แต่จะเน้นแบบ ดู ยาวๆเป็นธรรมชาติ ตอนนี้คือเตรียมแห่นางสงกรานต์แล้วนะคะ แล้วได้ยินเสียง และก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ เราต้องมีไอเทมเก๋ๆนั่นก็คือมีหมวกด้วย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปครูฝ้ายนะ ขอสุขสันต์วันสงกรานต์อีกครั้งหนึ่งนะคะครูฝ้ายก็ต้องขอตัวไปเล่นน้ำก่อนเนาะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงแล้วแบบเขากำลังจะแห่นางสงกรานต์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟ้อนสวยๆใส่ขบวนแห่นางสงกรานต์กันนะคะ วันนี้ก็ต้องสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย ไป พร้อม